ตำนานจะอยู่ตลอดไปสุดหล่อสายแว้น วันนี้จะปั่นชวนเพื่อนบอกบุญนะครับ มาร่วมงานกฐินวัดเพลงได้นะครับ วันที่ 26 พฤศจิกายน 2566 วัดเพลงครับ พระอุโบสถสีชมพูอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนะครับ อยู่ท้ายคลิปนะครับ จะเห็นว่าโบสถ์มีความสวยงามขนาดไหนนะฮะมาได้นะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ งานกฐินวันที่ 26 พฤศจิกายน วัดเพลงหรือวัดเพลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวโบสถ์อยู่ท้ายคลิปครับ ตามผมมาครับประมาณ
We came a long way, but we ain't slowing down.
7 กิโลครับจากบ้านครับ ย่นให้เหลือนาทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
We got a strong pace. No, we ain't losing ground. We won't give up and we won't turn around. No. Look at the big wide world we're living in. Yeah, I'll keep running until I discover it. I know I've got time. I know I've got time. Can't be wasting my time. You make friends all along the way to break bread on another day. Always there to give you advice, help you find the wrong from the right. Even when you're not in their sight, you'll be alright.
บุญนะ ครับ วัดเพลงนะครับ
Just look at the big wide world we're living in.
งานกฐินวันที่ 26 นะครับพฤศจิกายน 2566 นะครับ ถ้าอยากจะ
Yeah,
เป็นเจ้าภาพผ้าไตร นะครับแม่ก็มีเจ้าภาพผ้าไตร
just keep running until you discover it.
ไตรละแสนนะครับ ตอนนี้ มี 8 ท่านนะครับ8,000 รายแล้วนะครับ
Yeah,
แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าภาพกองกฐินนะครับ
be amazed at how far we can go.
กองละ 200 เอ้ย 2,556 บาทนะครับนะฮะ ต่อที่ได้ที่ลงทานนะครับนะฮะเบอร์โทรชัดเจนนะครับ
So what are we waiting for?
เบอร์โทร
I know I've got time.